ยังจะถ่ายรูปป่ะหันมา
ดีครับ น้องมันนี้อยู่ร้านฌ.เฌอ ฌ.เฌอ อยู่บ้านหนองดุมครับพี่น้อง บ้านหนองดุมตำบลหนองหัวช้างอำเภอกันทรารมย์
แล้วทำไมต้องทำ
ถ่ายคลิปหนึ่งเมื่อกี้มันหลุดไปพี่น้องยังสิบสองต่อ ร้านฌ.เฌอ ก็มีโอกาสมาพาพี่น้องเพิ่นมาเบิ่งทีครับ ก็เลยมีโอกาสได้เบิ่ง
ต้นไม้ใหญ่ ไม่เหมือนป่าเลยลงมา action เดี๋ยว
บรรยากาศสวยพี่น้องเอาให้ดู อันนี้บ้านต้นไม้
อ่ะให้ทางนี้
บ้านต้นไม้ บ้านต้นไม้
ให้ทางนี้ไป พอบอก action นี่ปุ๊บเลย
พาพี่ๆเพิ่นมา พี่ๆป้าๆเพิ่นมาเบิ่งที
ป้าป้าเป็นป้าละ
พี่ๆป้าๆมา
เตรียมรูปนี้รูป
อืม
เอ้ยอย่าได้ได้เลย
เอาถ่าย
แป๊บนึง
ถ่ายหน่อยหน่อยนิดนึง
แป๊บนึงนะเรามา
อืม
อุ้ย
สวยเลย
ชิงช้ามันมา มัน
ให้ติดชิงช้าด้วยก็ดี
ชิงช้ามันผ่านมา
ขึ้นบนกับพี่น้องก๊อกสองเมื่อกี้สายหลุดไป มีโทรศัพท์เข้าสายหลุดและถ่ายก๊อกสองใหม่ฌ.เฌอให้พี่น้องเบิ้งด้านบนอีกหน่อยนึงพี่น้อง ว่าเป็นคุดคล้องรอบเลยนี่ที่นั่น ที่นี่ประมาณหาอะไรมั้งเนี่ย สามารถพายเรือได้ครับ ว่าคาดคิดว่าพื้นที่มันจะสวยขนาดนี้นะ เพราะว่าผ่านไปผ่านมากับว่าคิดว่าจะสวย ถ่ายเบิ้งล็อกสองเมื่อกี้มือกด ร้านฌ.เฌอ ถ่ายนางแบบกันพี่น้องร้อยถ่ายนางแบบ ร้านฌ.เฌอ บรรยากาศสวย บรรยากาศสวย บรรยากาศสวยนะครับโอเค เดี๋ยวด้านหน้าผู้ชายเบิ่งอีกพี่น้องเด้อ อยู่นี่กาแฟเพิ่นกะ ถือว่าแพงกับแพงที่ว่าถือคือกินบรรยากาศพี่น้องแก้วหกสิบบาท ไอเดียดี มีต้นส้มสาต้นหนึ่งก็ไอเดียดีพี่น้อง ปลูกเสือกเฮ็ดบ้านลงไป
ไป
ถ่ายเตอร์
อุ๊ยอุ๊ยโอ้ยโอ้ยดีนะ ไม่พับเท้า เกือบไปแล้ว
บรรยากาศที่สวยต่อพี่น้อง
เกือบไปแล้วนิ้วโป้งเกือบเสียไป
ไอเดียถือว่าดีนะพี่น้องดูข้างนอกแล้วก็บ่บันไดแต่ว่าข้างในก็ถือว่าสวย ไม้มันก็ไม้ไม้ธรรมดานะครับบ่ต้องทาสีให้ยุ่งยาก
กุ้งแดง
เสาไม้แดงตัวนี้
ไปเดิน
กระต๊อบน้อยพี่น้อง ถือว่าโออยู่ร้านฌ.เฌอเด้อบ้านหนองดุม บรรยากาศด้านบน แต่ก่อนมีแค่จุดนั้นครับอันนี้ตรงนี้ยังยังไม่ถึงปีนะครับ
พอคนเริ่มนั่นก็โอเค
มีขอบมีข้องน้ำอะไร ยังไม่ถึงปี ก็ถือว่า
อุ้ยฝนลงเม็ดแล้ว
อยู่ได้แล้ว
แล้วแล้วฝนลงเม็ดแล้ว
จะมีไอเดียผุดมาเรื่อย
ดูหลายที่แล้วก็มีไอเดียเนาะอยู่ในสมอง
ๆอืม
ครับ ที่นี่จริงๆนะจะไม่เกินสามไร่พี่น้อง สำหรับจุดท่องเที่ยว
นี่เขาก็เขาก็ปิด
สามไร่สี่ไร่
เอาดินเอาดินขึ้น
ขึ้นมาถมข้างบนครับ
แล้วตรงนี้ก็ไอ้นี่ก็เป็นที่ที่นาเดิม
บรรยากาศ
ที่นาเดิมตรงนี้ขุด
ขาดน้องบอกแล้วขาดปลา
บรรยากาศสวยเลย
เลี้ยงปลา
นี่ไงนี่ก็เลี้ยงได้
ปล่อยปลาลงไปก็โอเคเลยครับ ปล่อยปลาลงก็เสร็จเลย ร้านฌ.เฌอในที่ถนนสองศูนย์แปดห้านะพี่น้อง ถนนสองเลนธรรมดาเส้นระหว่างกันทรารมกันทรลักษ์นี่ฮะ
ไอ้ตรงนี้ก็เรียกอะไรนะ
ร้านฌ.เฌอเห็นไหมนี่ ร้าน ฌ.เฌอ
อ๋อ
เปิดเจ็ดโมงถึงสิบแปดนาฬิกาอยู่ทุกวันพุธพี่น้อง ร้าน ฌ.เฌอ เปิดทุกมื้อเจ็ดโมงถึงสิบแปด กะโอเคพี่น้อง เจ็ดถึงเจ็ดโมงถึงสิบแปดนาฬิกา ก็ถือถือว่าที่สวยอยู่ ร้าน ฌ.เฌอที่ร้านนี่เปิดมาดนหละแต่ว่าตรงจุดสาเนี่ยเพิ่งเพิ่งเปิด คนก็เลยเริ่มมาเอาพอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ